ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้พวกผมช่องอะไรก็มาทำในเกม Total War Three Kingdom นะครับ ในช่วงใหม่ที่ผมกำลังคิดใหม่ๆสุดๆ เมื่อกี้เลย คือช่วง Battle หรือช่วงลองแผนนะครับ ช่วงลองแผนแล้วกัน ก็ก็คือเล่นโหมด Battle ครับ แล้วก็ผมก็ลง mod อ่า ลง mod ด้วยก็คือสามารถใช้ unit แบบเยอะได้ไงประมาณนั้น มาทีมตรงข้าม โอเคประมาณนี้ ผมก็ได้ลองแผนเฉยๆนะ อาจจะแบบผิดพลาดอะไรได้ แล้วก็ เอาอืม ไม่เอาเมืองอ่ะ มันไม่สนุก อ่า ตรงไหนดี อ่าอืม อันนี้อะไร อันนี้เป็น ด่านเหรอ ใช่ใช่ใช่ด่านด่าน เป็นแบบซุ่มๆแล้วกัน เอา ตรงนี้แล้วกัน โอเค ตรงนี้ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแบบไม่ยาวมากครับ ผมอยากแบบลองแผนใหม่ๆที่ผมคิดด้วยไง อ่า ที่ผมคิดมานะ อ่า แม่ทัพผมเอาเป็นสายสีฟ้าแล้วกัน เอาใครดี อ่า ที่ผม อ่า เขาเป็นอะไรอะเตลเซียนเหรอ เตลเซียน เตลเซียน น่าต้องเจอกุยแกแล้วกัน อ่ะ กุยแก หรือว่าแกเซียงดิ แกเซียงดีกว่า มา แกเซียงแล้วกัน ขั้นแรก อ่า เขาเป็น อืม ส่วนมาก มันก็ อ่า แทนธนูแล้ว ธนูก็เป็น อะไรดีอะสองอันนี้ ผมคิดว่าในเป็นนี้ก่อน แล้วก็อันนี้กองหนึ่งแล้วกัน ผมว่าไม่ได้ตีเมือง ก็ อ่า เอาอะไรดีมาดี อืม ม้าเหรอ โอเค งี้ก็ได้ เสร็จต่อไป เฮ้ยแป๊บนึงนะ กองกอง มัน มันจะเอาเป็นกอง โอเค ผมฝ่ายโจมตีใช่ไหม อ่า อันนี้พอ เราเอาเป็นม้าแล้วกันถ้าเกิดฝ่ายโจมตี เป็น โอเค แน่ไหมแน่ไหม ผมจะเอาแบบตีอบล้อม โอเค แล้วก็ พล พลง้าวแล้วกัน โอเค ต่อไป เอาเป็นแบบ อ่า สาย น้ำ อ่า สีม่วงแล้วกัน สายผู้พิทักษ์ สายเหล็ก อืม ผมอยากใช้ฮ่องตง โอเค อ่า ถ้าเกิดสายตีใช่ไหม ผมว่าใช้ โอเคแป๊บนึงนะ สี่อ๋อมันอ๋อมันเอาม้ามาสี่ เอาม้าทองมากันม้าแดงดีกว่าโอเคแป๊บนึง ม้าทอง เป็นอะไรดีอันนี้ โอเค แล้วก็ ชาร์จด้วยพอต้องโจมตี อืม เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยคน เอาเป็น ต้องมีโล่เพราะมันต้องคุมพวกนี้ด้วย ผมว่า นี่ก่อน โอเค แล้วก็อีกคนหนึ่ง ไปอีก unit หนึ่งเอา สีม่วง ขอเป็น นี่ ดาบ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมจะเล่นเป็นสายสีแดงนะครับเป็นธาตุธาตุไฟ อ่าผมอยากได้เตียวหุย โอเค เตียวหุยเตียวหุย ใครดี อ่าต้องต้องต้องเป็นคนชาร์จกองนี้ อันนี้ stat ดี สำสำหรับผมนะ ชาร์จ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 สักสาม เพราะคนที่ต้องยืนแนวหน้าด้วยต้องเผื่อ โอเค อืม อันนี้ <coughs> มา โอเคครบ อัพทหารกัน ให้เป็นเลเวลสิบเหมือนเขา ย้ำนะผมอาจจะแพ้ก็ได้หรืออาจจะชนะเพราะมันสูสีกัน ผมก็แค่แบบผมไม่ได้สายแบบ อ่าพิชัยสงครามพวกวางแผนการรบเก่งๆผมเน้นแบบการ เดินเกมแบบ ว่าเราได้เปรียบตรงไหนมากกว่าไงโอเคมารอดู กดเลย ก็ อ่ารอรอตรงนี้โหลดก่อน อ่ะ ผมอ่ะจะวางตรง ผมจะเอาเป็นม้าพวกเนี้ยเป็นตัวชาร์จ สามกอง สามกองวางไว้ตรงนี้แล้วก็ชาร์จ ชาร์จชาร์จอ่าเอานี่ไม่ต้องมีตัวตามหรอก แล้วก็เอาอันเนี้ยเอาไว้ด้านหลังสุดเลย ไอ้ม้าเหลือง แล้วอันนี้ก็ค่อย เดินมา ก็ประมาณว่า เป็นแผนรูปริมแล้วกัน อ่า ม้าสามกองนี้เออนี่ ตรงนี้พวกนี้จะเป็นตัวที่พุ่งชาร์จเข้าไป ไม่รู้ว่ามันจะเอาอะไรมาไว้ตรงกลางนะ จะพุ่งชาร์จเข้าไป แล้วก็ จะให้พวกนี้ตามตามไปตี แล้วก็ให้อันนี้ ตามไปตีใช่ไหมแต่ต้องให้พวกกองนี้ ออกมาแล้วก็เข้ามาตีแบบ ตีตอดเรื่อยๆอ่ะแล้วก็น่าจะชนะได้ แล้วพวกนี้ก็อันนี้ก็ยิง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 อ้อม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 ยิงก็ประมาณนั้น ผมจะแยกอันนี้เป็นอีกกองหนึ่งเลยนะเพราะจะจะจะได้ไม่ต้องเกี่ยวกับพวกนี้ ที่ผมเอาตัวนี้มาก็เพราะถ้าเกิดธนูมันหมดเนี่ยมันก็สามารถตีได้เลย ใช่ประมาณนั้น ก็มารอดู พวกอันนี้ก็ โอ้ก็ก็ต้องเอาพวกนี้กันอ่ะเนี่ยไอ้ทหารอันนี้กันพวกม้ากลัวมันชาร์จด้านหลังไง เลยคุมด้านหลังไว้ แล้วก็ถ้าเกิดแนวถ้าเกิดม้าพวกนี้มันแตกแล้วอ่ะ ค่อยเอาพวกนี้ไปตีตีตีต่อ เอาม้าสีเหลืองไปตีตีช่วย ก็ประมาณนี้นะ ก็กองกำลังก็ อุ้ยทำไมทำไมเขาเยอะกว่าวะ เออ ก็ได้อยู่มันไม่ได้ต่างกันมากครับ เพราะเลเวลเขาเท่ากันแบบความแบบ เลเวลก็เหมือนความชำนาญอะแบบผ่านศึกมา อ่ะเปรียบเทียบก็คือสิบครั้งสิบครั้งเหมือนกัน แล้วแต่แบบผู้คุมทัพผมอาจจะแพ้บอทก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้ อืมมา อ่าได้เปรียบตรงนี้พอดีเป๊ะ อันนี้เตียวหุย เฮ้ยหรือเอาเตียวหุยตรงนี้เลยวะก็ชาร์จไปเลยโอเค ตรงนี้ไปเลย แล้วก็ลูบริม ลูบริม ลูบริมลูบริมให้หมด กองนี้เป็นกองเดียวกัน <coughs> ต่อไป
To attention!
อ่ากองหน้ากองหน้าต้องเป็นพวกนี้ เฮ้ย เออใช่กองหน้าต้องเป็นพวกนี้
Warriors! The time has come!
อืม
Blades ready!
ใครดีวะสองกอง นี้
At the ready!
กองนี้ก่อนแล้วกัน
Attend, swordsman! Swordsman ready! Prepare!
อืม
Spearmen, attend!
โอเค
Attend!
ไปตรงหน้าแล้วกัน แล้วก็
Steel yourselves!
มานี้
Cavalry, attend!
แยกไป
At the ready!
อืม ไงต่อดี
Make ready!
อ่า นี่ แบบถ้าเกิดมันตรงกลางใช่ไหม เราก็เอานี่ไปเสริมไปอุดรอยรั่ว ธนู
To attention!
ธนูสามกอง
Prepare!
โอเคไหม
Ready!
เฮ้ย
Arrows!
สลับได้ไหม
Archers attend! Stand ready! The time has come!
อืม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็
Cavalry, attend!
มาสอง ตรงนี้ ให้มัน ห่างๆจากไอ้
Take heed, warriors!
กองหน้าหน่อยดิ เกือบลืม เอ้า อะไรอ่ะ เออ อันนี้เหรอ อันนี้ไว้ปีกกัน เฮ้ย อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน เอาไปแทรก ปีกสองข้าง อ่า
To attention!
ไปตรงนี้แล้วกัน กุนซือ โอเค
Steel yourselves! Ready! The time has come!
ยึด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 ตรงนี้ยึดตรงนี้
Move out quickly! March quickly! Quick march! Attend! Double time! Go, go!
อืม โอเค มันวางตรงนี้เหรอ เข้าไปก่อน
Run!
อ่า มันจะตั้งแนวรบตรงไหน โอเค อะไรอ่ะ เอ้ย บั๊กวะเนี่ย โอ้ บั๊กอะไรเนี่ย อืม มันถอยไปเลย ถอยไกลซะด้วย เฮ้ย ลูกลิ่มไม่ได้นะเนี่ย ถ้าเกิดชาร์จไป มันต้อง อืม อ่า ว่าตรงๆไม่ได้ ต้อง ต้องล่อ
Cavalry!
พวกนี้ไปล่อ
Faster! Hurry! Fire!
ยิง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 มา ยิงไป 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 ยิงไปแล้วก็ถอย ยิงไปแล้วก็ถอย สวย ยิงไป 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 กระจายดิกระจายไปดิ โอเค มันขึ้นมาวะ ปิด
Spears ready! Move out quickly! Prepare! Make haste! With speed! March quickly! Take aim!
ดีตรงนี้ต่อ ตีไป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 
Move! Quick march! Make haste!
มันรอรับผมอย่างเดียวตรงนี้เลย
I will cut out your heart! Enough expository nonsense!
ถอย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  รอมารอมาในป่าในป่าในป่า รอมา โอเค เดี๋ยวหุยรอ
Stand ready!
อืม ยิงมาเหรอ มาใกล้ๆมาใกล้ๆโอเค ไปไปไปมาไปไปไป รอ รอ ชาร์จ
At them!
ช่วย ช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Mounted soldiers!
ยิงไป
Our men are spotted! Stay down! Go, go, go! Move, move!
ต่อนี่ต่อไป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 
To attention! Run!
นี่ต่อนี่ต่อนี่ต่อ
Kill them! The time has come!
ด้านบนด้านบนไม่ต้องกลัว
Stand ready!
ช่วยไปช่วยไปช่วยไปช่วย
March quickly! Quick march! Hurry! With speed!
ด้านล่าง เป็นไง
You are too pathetic to survive.
ล่างเป็นไง
You are truly a pathetic creature!
ไปไปไปนี่นี่ ของสองนี้
March at the double!
ชาร์จตรงนี้
Run, run!
ให้เตียวหุยเป็นตัวแบกเลย
Make ready!
โอเค
Ready!
หุบ
March at the double! Double time! Attack!
มา
Our comrade is under attack! Charge!
ชาร์จมาดิชาร์จมาดิ
Ready to fight! Hurry!
อย่ากลัวอย่าไปกลัวเพื่อน
Go, go, go! Take heed, warriors! Attend! Protectors of heaven!
Move! Double time! Faster!
ชาร์จนี้
Does battle wear you out?
อันนี้มานี่ถอยไปไหมถอยไหมถอยไหม
Oh, how witty! How very witty!
ตี
Steel yourself!
Hurry!
Move! Do not relent! Fight!
โอเค
At the ready!
ทับนี้ตี
To battle! Horses, stand ready! Fight!
ทับสองไปนี่ดิ ให้มันล่อมาตรงนี้แหละ ไปไกลเลยแม่ไกลเลย
Show no mercy!
To attention! At the ready! Faster! Water overcomes all.
Show no mercy! Run!
เฮ้ย
Make ready!
ตรงนี้ตีนี่ดิ
Run! Double! Steel yourself! Stand ready!
ให้แม่อีกตัวไปไหนวะ
Make ready!
อ๋อให้แม่อีกตัวไปไหน
Our noble brother is being attacked! Stand ready! Take heed, warriors! Cavalry, mount up! Double time! Run!
ห้องสองนี่เหรอปุ๊บ
Stand ready! Run! Run! To attention!
โอเค ยืมมาช่วย
Do not relent!
ช่วยนี่หน่อย
Rain down death!
Steel yourselves! Attack! Destroy them! The enemy warriors are running! Ha! At the ready! Destroy them! Attack! Make ready! Stay down!
ไหวปะเนี่ยหลัง
Ready!
ลุมตีมันดิ ลุมตี
To battle!
Horses! Hurry! With speed! Loose missiles! Prepare! Strike! Kill them!
The enemy unit flees! What cowards! Ready to ride! Faster! Unleash fury! Ready!
Take heed, warriors! Unleash fury!
โอ้ยทำไมแพ้วะ
Steel yourselves!
เอาใหม่
Ready!
ดิตีนี่ดิ
Missiles! Fire! Move, move! Strike your target! Let's fly! Prepare! Faster! March at the double!
ช่วยไปช่วยไปช่วยไปช่วย
Go, go, go!
โอ้โห
To attention, spearmen!
เละจัด
Move out quickly! To battle! Kill them!
นี่ต่อ
Take heed, warriors! The time has come!
โอ้ยยับว่ะไหวช่วยมันช่วยตรงนี้ดิ
Attend! Ready to ride? Charge!
แต่ไว้นี่พอ
Another enemy of China falls! We have killed an enemy general!
สวยมานี้ตีนี้ ต่อ
Cavalry, stand ready!
ตอนนี้ไปช่วย
The time has come! Hurry! Move!
The time has come!
Attend! Show no mercy!
Take heed, warriors! Steel yourselves!
ตี
Fight!
นี่ตีนี่
Ready!
To attention! Strike! Move!
มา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 
Go! Go! Hurry! Move! Double time!
โห
Protectors of heaven! Destroy them!
ลุมตีดิตัวเนี้ย
Unleash fury!
The enemy warriors are running! Ha!
Kill them!
Stand ready!
ช่วยช่วยช่วยไปช่วย
Move! Move! At the ready! Fight!
To attention!
ตี
Take heed, warriors! Make ready! Ready!
ใช้ละ
Fight!
โอเคให้มันตามให้มันตาม
Ready! Kill them!
ตามไป
The time has come! Charge!
ช่วยนี้
Destroy them! The unit has perished!
โอ้ดิ
None are left!
ไม่ทับมึงจะไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ยสวย
Take heed, warriors!
ช่วยนี่
To battle!
ตี
Attack!
เสริม
Go, go, go!
เสริม
Move out quickly!
ให้มันไล่ไป
To attention!
Faster!
มานี่ดิ
Unleash fury!
กอง
Make ready! Our success looms large!
โอเค มันก็มันต้องไปแล้วมั้ง
The time has come!
มานี่
Stay down!
โอเคครับ
Attend!
ผมว่าศึกนี้เราชนะแล้วก็ให้มันไล่ไปตรงนั้นอะ
Cavalry, mount up!
โอ้โหสุดเขตอะโอเค
Attend! Move!
อันนี้มานี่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 กลับมากลับมากลับมา
Move out quickly! Go, go, go!
ชนะปะไปตรงนู้น
Cavalry!
เฮ้ยพี่ไปไกลยังอะพี่ต้องตามไม่ต้องตาม
Prepare!
Quicker!
ไป
Faster!
เนี่ยไปช่วยไปเจ้าหุย
At the ready! Do not relent! Steel yourself!
ตั้งทัพมาตั้งทัพพอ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 
March quickly!
ให้ให้ให้เตียวหุยไปก็พอ
Ready! To attention!
เฮ้ย แปลกจังอ๋อมันเหลือทัพนี้อีกเหรอ
Forward!
มา
Make ready!
ห้องตรงไป
Battle!
ตี ช่วยช่วยช่วย
Stand ready! Hurry!
อันนี้
Move! Strike! Take heed, warriors!
อ๋อมันมันยังไม่ค่อยไปไหนเพราะมันมีทัพแบบเหียงอยู่
At the ready! Run!
หนีไปหนีไปหนีไปไป ก่อน
Move out quickly!
เข้ามาตรงนี้ได้ไหม
Go, go, go!
ไม่ได้
Run, run! Prepare! Fight!
เอองั้นก็ตรงนี้มานี่
Time! Speed! Faster! Steel yourself! Horses! Attend!
เอาน้อง
For the cause! Be everywhere and nowhere!
น้องจะสู้กับใคร เนี่ย นี่ห้องตรงเลือดอาบเลย
The time has come!
เอ้าเผาตัวเองไปนะ ไม่เผาไม่เผา
Quick march! Move out quickly!
เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผาตัวเองเฮ้ย
Go! Go! Make haste!
รอรอ
March quickly!
ตั้งตั้ง
Stand ready! Double time!
อะไรมึง
Right!
ไป
Show no mercy! Prepare! Ready to ride! Let fly!
ไม่ไหวหรอกมา
Ready!
เจอ
At the ready!
ถอยไปแล้วเหรอถอยไปละ ช่วยนี่ช่วยนี่ช่วยนี่
Attack!
แถวที่เหลือไม่ต้องทำอะไรเฮ้ย ไปช่วยดิ
Attack!
ตั้งทับไป
The time has come!
อือเตียวหุยมันสมชื่อจริงๆเลย นี่ครับน้องสาว ของพี่เตียวหุยเอ๊ะของพี่เล่าปี่ ถ้าเกิดผมเอากวนอูมันจะขนาดไหน แชมเปี้ยน สีเขียวแพทย์ไม้ใช่ปะใช่ไหมใช่ใช่เลยครับ โอ้ล้มล้มทีละตัวทีละตัวเลย เรียบร้อยเดี๋ยวก็แพ้ละ ทับนู้นนะตรงนั้นนะ ก็ใกล้ละเพราะโดนลุมแค่นี้
To attention!
The enemy unit flees! What cowards!
เอาเอาเอาจะชาร์จจะชาร์จ เอาโดนยิงโดนยิงดิ เอายิงก็ไม่สะดวกแล้วเพราะมีเพื่อน ไปเลยยิงยิงไปก่อน
Stand ready!
โอ้เรียบร้อย คราวนี้ผมชนะ สบายอยู่สบายอยู่ครับ โอเค ชิวๆครับวันนี้ ก็ คลิปเมื่อวานที่ผมลงอ่ะผมว่าจะอ่า จะทำ สามจุดห้า ด้วยเพราะมัน มันอะไรอ่ะมันยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ผมคิดนะเดี๋ยวผมจะลงแต่วันไหนไม่รู้เหมือนกัน ก็คลิปนี้ก็น่าจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าเกิดใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของช่องอะไรก็มาทำก็กด subscribe แล้ววันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ อุ๊ย โดนไมค์โดนไมค์ขอโทษด้วย ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนระหว่างคลิปก็ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดบางช่วงที่ผมไม่ได้พูดก็ขอโทษด้วยแบบบางทีมันตึงไง ตอนแรกผมคิดว่า มันจะไม่ไหวละ แบบทับทับแม็กก็แตกไป แตกไปสามเลย เออ แล้วก็มีเตียวหุยแปดก็พอได้ ก็คลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย